เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องต้องแซวเพื่อน
ริมซิงริมซิง เรากำลังเกือบถึงดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่วิ่งออกดูดิ
ทางอะไรปะเด็กเหี้ยดูดิ
อะไรวะน่ะ
อืม ขาก็สั้น โอเคต้องเมมปากตลอดเลยอ่ะ
มันจะทำให้รัก
นี่นี่คือการแอคของชัดชัยนะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเล่า ไม่ได้แอค
ซูมไปดูหนังหน้าเขา
ไม่ได้แอคไม่ได้แอค
การแอคของเขาจะมีอยู่ไม่กี่กิริยาแล้วเมมปากห่ออะไรแล้วก็จับชายเสื้อ นี่ฮะแล้วก็ล้วงกระเป๋าด้วย ล้วงกระเป๋าคือการแอคอย่างหนึ่งนะฮะ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดินด้วยครับเดินคือการแอคอย่างหนึ่ง
ไม่เดินด้วยนะ
พูดด้วยครับพูดคือการแอคนอนยังแอคเลยฮะ
<laughs>
ดูดูเขาจะทำท่าอะไรต่อ
เออขนาดท่านอนเขาก็ต้องมีอิงแขนต้องแอคตลอด
หล่อจังเลยเอ้ยหล่ออีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนาย
จับไปกวาดด้วยจับไปกวาดด้วย
เฮ้ยนายตอนนี้นายคุยกับใครอยู่วะ
ไม่ได้คุยกับใครคุยไปเรื่อยๆน่าจะดีเป็นวัน
คุยหลายคน
เฮ้ยดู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 เอาแขนวางด้วย หล่อจังเลยอ่ะ
มาดูชมหน้า
หล่อจังเลย
ครูจีแอคโซนี้
ดูลุกด้วยลุกด้วย
เฮ้ยมันต้องแกล้งเพื่อนเหรอ เพื่อนอายกล้องมันต้องแกล้งเพื่อนวะ
กล้องอะไรวะ
กล้องอเมริกาไง
กล้องกิติพัฒน์นะ
กล้องนูโวนะ
ข้างนูอะไร กล้องอันนี้กล้องบีโอ เย้เย้
จะทำให้รักเขาเป็นกะลี
นี่คือท่าของชัดชัยนะครับ เป็นการเลียนแบบอีกอย่างหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมานะครับก็เพื่ออนาคตของเขา
ไอ้แว่น
<laughs> ถึงก็มีเครื่องครับ นายสาธิตหน่อยดิ
ดูให้กับชัดชัยดิ ดนตรีมา
ดูดีป่ะ
เรา เออ
สนุกจังเราเพื่อน
อายเหรอ
เฮ้ยบ้าไม่ใช่เราหรอก
<laughs>
ให้มันรอให้ลุกกี้เด็ดโบเลยแก
เฮ้ยเหี้ย
ฟอโต้แกราฟไหมฟอโต้แกราฟ
ไม่เอา
โอ้ยเพื่อนเขาก็เล่นเล่นหน่อยดีเฮ้ย
เออ
ไม่เล่นไม่เล่น
แอคก็ดิ
ให้ปัญญาโชว์ฟอโต้แกราฟดิ
แก๊ป
นี่ครับ ซ้อมไหมเนี่ย ซ้อมมา เด็กไม่ซ้อมเราจะซ้อมทำไม กลับบ้านดีกว่า
ขอโฟโต้แกรฟ
จริงๆปาบอกว่าวันนี้ไม่ซ้อมนะเว้ยเพราะว่าตาลตาลอีดอกตาลไม่มา ไม่มีมือกลองที่จะซ้อมวันนี้
ใครถามวะ
ถ้าถามวะ
ใครถามวะ <laughs>